จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบยากนิดนึงเพราะว่าต้องผ่านด่านคุณพ่อ <laughs> ซึ่งคุณพ่อเองก็บอกว่าแบบถึงเวลาเขาอยากให้ลูกตั้งใจเรียนมากกว่าแต่เขาอ่ะแค่ทุกวันนี้เราถ่ายรูปลงโซเชียลเขาไม่ว่าก็ถือว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยเขาเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจนะว่าเราเป็นดาราเพราะฉะนั้นน่ะวันเนี้ยอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเขาเข้าใจแต่ถ้าวันหนึ่งลูกโตแล้วเขาบอกความต้องการของเขาได้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของลูกอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้น้องพี่ไอซ์พาเลอามา
ใช่
งานอ่ะ
ปีแรกแล้วก็เจอเพื่อนดาราเยอะมากทุกคนบอกถึงเวลาแล้วสินะ
อ่ะ เออ
<laughs> ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาเจอกันที่
ค่ะ
Disney on Ice อะไรอย่างเงี้ย
อันอันนี้คือเราเป็นคนแบบคิดอยากพามาเลยหรือว่าแบบ
คือ จริง
ใครไปชักชวนมา
จริงๆเราเห็นแบบว่าป้ายโฆษณาแล้วเพื่อนก็จะแบบ
ค่ะ
ที่มีลูกรุ่นรุ่นเดียวกันทุกคนก็จะแบบตื่นเต้นว่าถึงเวลาแล้วแล้วแล้วรีบจองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนี้เหมือนแบบพาลูกๆมาเจอกันมา
ใช่เมื่อกี้เจอแบบโหลูกหลายคนมากเหมือนแบบไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงพอน้องๆได้เจอกันกรี๊ดกร๊าดกันไหมคะ
กรี๊ดกราดเลยอาไปครั้งแรกด้วยที่แบบไม่ค่อยได้เจอคน
อืมคุณแม่บีบน้องยังไงคะวันนี้บีบน้องยังไงบ้าง
อ่า
บีฟจริงๆก็ด้วยความที่เขายังไม่เคยได้ดูการ์ตูนอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ก็มีดูนิทานบ้างอะไรเงี้ยค่ะจะบอกว่าเออจะมีทั้งเจ้าหญิงเจ้าชายแล้วก็ตัวร้ายไม่ต้องตกใจนะอะไรเงี้ย
อ่าคุณแม่ตื่นเต้นกว่าลูกหรือลูกตื่นเต้นกว่าคุณแม่
ตื่นเต้นกว่า
อ่ะ
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นไหมคะเลยา
เลอาตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาได้ดู Disney on Ice นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะเลอาค่ะเราอยู่ที่ไหนกันนะ Disney on Ice
อยู่ไหน
อ่า
อะไรอะ
อ่ะ
เป็นปีแรกเหมือนกันที่คุณแม่
ปีแรกค่ะเลอาค่ะระวังลูก
พี่จับให้ดีกว่าเลอาอ่ะโทษนะ
เนี่ยชอบตัวการ์ตูนไหนเป็นพิเศษไหมครับพี่ไอ
เลอาเลอาชอบตัวอุ้ยเลอาลูกอ่าชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ชอบตัวไหนคะลูก
Let it go ไหม
เออ
อยู่บ้านก็ Let it go Let it go ไหนเลอา Let Let it go เต้นยังไงเลอา Let it go ทำยังไงเขินอ่ะเป็นเด็กแบบเขินไหม
นี่น้องออกมาเจอกับพี่พี่สื่อครั้งแรกไหมคะหรือว่า
นี่ ใช่ไม่ค่อยได้เจอใครเนี่ยนี่คือเขินเขินยังหนัก
เออ
ไหนเราพูด Let it go ให้ฟังหน่อยสิอยู่บ้านนะพูดเก่งมากตอนนี้คือแบบเขิน Let it go
เออเออ
เร็วเลย Let it go เร็ว
Let it go เออเขินนิดนึง
งงงง
เอออ่ะถามพี่ไอซ์ค่ะ ตอนนี้แบบกระแสตอบรับของเลียคือดีมากแบบใน TikTok เอาจริงทุกช่องทางทุกคนแบบคือน้องแบบตลกธรรมชาติหลายคนบอก
ค่ะ ใช่ คือ ก็งงเหมือนกันว่าแบบอยู่บ้านเงี้ยตลกมากก็คือคือเราไม่ค่อยได้พาออกไปไหน
ค่ะ
แล้วพอตอนนี้เราพาออกไปข้างนอกก็แบบตกใจเหมือนกันว่าแบบเอ้ยคนคนติดตามน้องเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่ไปทำงานจริงๆอ่ะ ก็จะเขินเพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบอ๋อเด็กเขาจะแบบ
เออ
เขาจะมี comfort zone คือที่บ้านเขาจะกล้าแสดงออกมากๆแต่แบบ
เออ ค่ะ อืม
พอออกไปข้างนอกเขาก็จะเขินๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืมตอนอยู่บ้านอยู่บ้านจริงๆ ก่อนจะถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมีการบีบไหมพี่ไอซ์หรือว่าธรรมชาติ
ไม่บีบบีบไม่ได้บีบไม่ได้คนเนี้ยถ้าสั่ง
เนาะ
ถ้าสั่งจะไม่ค่อยทำ
อ่า
บางทีต้องแบบถ่ายไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อย่างคอนเทนต์ที่เป็นไวรัลคอนเทนต์ที่แบบถามว่ารู้ไหมว่าหนูเป็นลูกครึ่งอันเนี้ยกลายเป็นไวรัล
เออ
อ๋อ
รู้ไหมคะว่าหนู
เลอาเลอารู้ไหมคะ
รู้ไหมคะ
ว่าเลอาเป็นลูกครึ่งอะไร
อ่า
ถ้าจะมุดแม่อยู่แล้วเนี่ย
เออ อันนี้คือพี่ไอซ์ก็คือคิดเองทุกคอนเทนต์หรือว่าเราคิดไว้หลายวันแล้วมาถ่ายหรือว่า
คือเอาจริงๆไม่ได้คิดคือบางทีมันมันเป็นสิ่งที่คุยเล่นกันในโต๊ะทานข้าวสมมติจะได้คอนเทนต์ตอนโต๊ะทานข้าว
อ่า
คือนั่งทานข้าวเราก็จะเป็นช่วงเวลาเราได้นั่งคุยกันแล้วอยู่ดีเขาก็จะแบบพูดอะไรตลกตลกขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบถ่ายเขาช่วงนั้น
ค่ะเออ อ่า
ส่วนตัวน้องเป็นคนอารมณ์ดี
มาก
อารมณ์ดีไหมพี่อา
เป็นคนอารมณ์ดีมากจนงงว่าแบบได้จากใครอ่ะ
เออ ได้จากแม่หรือเปล่า
เกินแม่เกินแม่
ผลักดันน้องเข้าวงการไหมพี่ไอ
จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบยากนิดนึงเพราะว่า ต้องผ่านด่านคุณพ่อ
อ่า
ซึ่งคุณพ่อเองก็บอกว่าแบบถึงเวลาเขาอยากให้ลูกตั้งใจเรียนมากกว่าแต่เขาอะแค่ทุกวันนี้เราถ่ายรูปลงโซเชียล เขาไม่ว่าเขาถือว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เขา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 อยากให้เด็กโตตามวัย
อ่า
เขาไม่อยากให้แบบใส่อะไรที่มันเอ่อเกินไปอะไรเงี้ยแล้วเขาอยากให้แบบเขาเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจนะว่าเราเป็นดาราเพราะฉะนั้นน่ะวันเนี้ย อยากทำอะไรอะไรเงี้ยเขาเข้าใจแต่ถ้าวันหนึ่งลูกโตแล้วเขาบอกความต้องการของเขาได้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่า
อนาคต
ใช่เรียนคือวงการบันเทิงก็ทำได้เขาก็ไม่ว่าแต่แค่แบบโอ้คงไม่ได้ถึงขั้น
เออ
ต้องพูดว่าผลักดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะ
เขาดูท่าทางจะผลักดันไม่ได้ได้ไหมคะ
งานของ
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะ โอเค
เรีย
ขอบคุณค่
ทักทายแฟนคลับหน่อย
เรียค่ะโอ๊ย
ะ อ่ะ
บายบายบาย
bye bye ก็ได้มา
อ่ะเรีย
อ่ะบาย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 
bye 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 bye
bye bye
จุ๊บด้วย
เออ